เรียบร้อยครับ ตัดหญ้า ป่ามัน หญ้าหกครับ นี่ครับ ใส่รถไถ ตัด ปั่นเอาเลย ปั่นหญ้านี่ บาดนี้ก็เดี๋ยวสิให้ รถไถใหญ่เขามางัด หัวมัน หญ้าเต็มอยู่ อันหม้อน้ำ ความร้อนขึ้น ก็เลยต้องจอดพักเอา ดอกหญ้าออกจากหม้อน้ำ ใช้งานดีครับ รถไถน้อย รถไถเก่าญี่ปุ่น 3 ปีแล้ว ใช้งานมา เพิ่งจะเปลี่ยนซีลไป ซีลล้อมันรั่ว เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้ก็เลยมาตัดหญ้าที่ป่ามัน เพื่อที่สิ เอามันออก ใบตัดหญ้า นี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับนี่ นี่ครับ เครื่องทุ่นแรง ดีคือกัน นี่เครื่องทุ่นแรง ซอย เฮาได้เยอะครับ แต่กี้นี่โอ้ หกคัก เอารถไถมาตัดคราวเดียว แล่นตัด เรียบร้อยครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ทุกท่านเข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ